อ่ะสวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่จะมารีวิว 2 ตัวอัปเดตใหม่นะครับผม มันจะมีตัว Mythic กับตัว Exclusive นะครับที่เข้ามาใหม่ใน patch นี้เนาะ ต้องขอบคุณน้องนะครับผมที่ให้ตัว Mythic พี่มาเนาะไม่งั้นพี่ไม่ได้มารีวิวแน่นอนนะครับโอเคมาอย่างแรกเรามาดูตัว Mythic กันได้เลยเนาะว่ามันจะโหด god ขนาดไหน โอเค วางเริ่มต้นนะครับค่าวางอยู่ที่600 บาทนะครับผมนะ อัพเริ่มต้นอยู่ที่ 1,200 นะครับ โอเค ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ อัพขั้นต่อไปอยู่ที่ 1,800 นะครับ damage เพิ่มเข้ามานะถือว่าโอเคเลยนะครับตัวนี้นะ อัพขั้นต่อไปอยู่ที่ 3,000 นะครับผม เฮ้ยยิงเลเซอร์ได้ด้วย เอาว่า อัพขั้นต่อไป 4,500 เอาหลับ ขั้นต่อไป 4,500 นะครับตัวนี้ถือว่าอัพไม่แพงนะ อ่ะเดี๋ยวรอก่อนมันหลับนานมาก 4,500 cooldown 0.2 วินะครับโอ้ยตัวนี้ค่อนข้างดีนะตัว Mythic ตัวใหม่นะครับ วงกว้างมาก เอาเรื่องเอาเรื่อง อัพขั้นต่อไป 6,000 นะครับ รวมๆพี่มองว่ามันดีนะตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับแต่อาจจะเล่นต้นเกมยากหน่อยเนาะตัวนี้นะครับ ยิงเลเซอร์ ไม่รู้ว่าวงข้างในคืออะไร อ๋อวงข้างในเป็นยิงเลเซอร์เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างดีค่อนข้างดีตัวนี้นะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นตัว นี้เลยนะครับตัวทีเด็ดเราเลยนะ อัปเกรด Camera Spider นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ OP เลยนะ อัพเริ่มต้นนะครับอยู่ที่700นะครับตัวนี้นะ cooldown 0.5 นะครับ ดูวงสิ อ่ะฮะอัพขั้นต่อไป 1,500 นะครับ เอาว่า ขั้นต่อไป 3,000 นะครับส่วนขั้นสุดท้ายจะอยู่ที่ 14,500 นะครับ ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับผมมันจะเป็นยิงระเบิดปะ ยิงแล้วก็ระเบิดนะครับตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่โซโล่ได้ดีนะครับแนะนำให้เก็บไว้เนาะตัวนี้นะครับ ดูดิตัวเดียวนะครับตัวนี้นะ เป็นไง ก็จัดบอกเลย นี่เป็นไงล่ะ ตัวเดียวนะครับตัวเดียวนะอ่ะเดี๋ยวพี่ลองขายตัวใหม่นะแล้วพี่วางตัวนี้ตัวเดียวนะครับอ่ะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ เห็นไหมมันยิงระเบิดนะครับตัวนี้ยิงเป็นระเบิดนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ตัวนี้แอบอัพแพงอยู่นะครับ แต่ก็คุ้มค่าเนาะ 2ตัวนี่คือแบบผ่านชิลเลยนะครับ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเอากีเลเซอร์ออกด้วย เรามาดูกันว่ามันจะ OP แค่ไหน เดี๋ยวพี่ขายตัวนี้ทิ้งนะครับ เอาแค่ตัวเดียวนะ แล้วประเด็นคือมันยิงหมู่นะครับ มันไม่ได้ยิงทีละตัวนะครับ ตัวเนี้ย ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ อ่าฮะ ไม่หลับด้วยนะครับ ตัวนี้ข้อดีคือไม่หลับนะครับ นี่เป็นไงล่ะ ส่วนตัว mythic นะครับ mythic ตัวใหม่เนาะ mythic ตัวใหม่พี่มองว่ามันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แฮะ มันฉีดทีละตัวนะครับ ยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะ แต่ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับผม โอเค รีวิวคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ไปไว้เจอกัน